สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาภาษาไทยของ ป ห้าทับสาม แล้วก็วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของบทละครนอกเรื่องสังทอง แต่จะเป็นตอนก่อนถึงตอนกำเนิดพระสังนะคะ สิ่งที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนนะคะศึกษาประวัติและเรื่องย่อของบทละครนอก เรื่องสังทอง ก่อน ก่อนถึงตอนกำเนิดพระสังนะคะ สองก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะคะในบทนี้ไม่ต้องเขียนค่ะ แต่ฝึกการพูดการอ่านให้คล่องนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปการอ่านออกเสียง เรื่องย่อของบทละครนอก เรื่องสังทอง ก่อนถึงตอนกำเนิดพระสัง ในหนังสือภาษาไทยหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ในชีตแล้วนะคะ แล้วก็เมื่ออัดคลิปส่งนะคะ ให้นักเรียนส่งมาในไลน์เหมือนเดิมนะคะ ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนี้แหละค่ะ แต่คุณครูขอมีทริค เคล็ดลับแนะนำนักเรียนนะคะ หลังจากที่คุณครูเนี่ยเคยให้นักเรียนอัดคลิปส่งงาน ทั้งวิชาสังคมเอง แล้วก็วิชาอื่นๆนะคะ ปรากฏว่าหลายคนยังเขินกล้องนักเรียนคะ เราต้องเรียนแบบ New Normal นะคะ นั่นก็คือเรียนแบบวิถีใหม่ เพราะเรายังอยู่กับโควิดนี้ คาดว่าอีกนานเลยค่ะ ต่อให้ไม่นานถ้าเราฝึกไว้ เราก็จะเก่งในภายภาคหน้านะคะ ให้นักเรียนฝึกการอ่านการพูดให้คล่อง ก่อนที่จะอัดคลิปนักเรียนจะซ้อมฝึกอ่านคำที่ยังอ่านไม่คล่องได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณครูให้อัดได้ครั้งเดียวแล้วส่ง อัดคลิปที่ นักเรียนอัดหลายครั้งก็ได้ เอาเลือกเอาครั้งที่ดีที่สุด แล้วก็มาส่งเพื่อจะได้คะแนนที่ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ เคล็ดลับในการนำเสนอในการอัดคลิปนะคะ ง่ายๆสั้นๆ แล้วก็บวกกับพลังใจ ความกล้าหาญ นะคะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน เดี๋ยวจะมีอีกหลายวิชา และ อาจจะมีอีกหลายคลิปในวิชาภาษาไทย เพราะวิชาภาษาไทยต้อง ฟังพูดอ่านเขียนคล่องนะคะ ทุกอย่างต้องดีนะคะ แล้วมันก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ เพราะเราพูดทุกวันเลย เพียงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้การพูดการอ่านให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่ะ เข้าเรื่องค่ะ ก่อนที่จะนำเสนออะไรก็แล้วแต่ให้กับคุณครูนะคะ หรือเราอยากจะเสนออะไรให้กับใครได้รับรู้หรือฟังเรา เราต้องเริ่มที่คำทักทายด้วย ถ้าผู้ชายก็สวัสดีครับ ผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนจำนะคะ นักเรียนเคยดูนักข่าวหรือพิธีกรไหมคะ เอ่อกายว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สื่อสารทางกายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ สวัสดีครับ กระผมชื่อ นะคะ แล้วนี่แหละค่ะ แค่นี้เอง ไหว้ก่อน แสดงภาษากายก่อน แล้วตามด้วยภาษาพูดนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อครูวลัยพร นามสกุลพ่วงพี เป็นครูประจำชั้นของป ห้าทับสาม วันนี้จะมาอ่านเรื่องย่อของบทละครนอก เรื่องสังทอง ก่อนถึงกำเนิดพระสัง แล้วเราก็จะยืนก็ได้ ถ้ายืนนะลูก ครูจะสอนเรื่องการถือหนังสือนะคะ เอ๊ะ คุณครูจะยืนเห็นไหม ปกตินะคะ พักหลังเนี่ยครูไม่ค่อยเห็นมีการสอนถือหนังสืออ่าน แต่ลองถามผู้ปกครองดูนะคะว่าใครได้เรียนแล้วมีวิธีการถือคุณครูได้สอนวิธีการถือหนังสือหรือไม่อ่ะถ้าเราอ่านหน้าไหน มืออีกข้างหนึ่งจะประคองหนังสือไว้ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ถือไว้แบบนี้นะคะ เอ๊ะมองเห็นไหมนะอ่าประคองถ้าเรายืนอ่านนะคะ แต่ถ้าเรานั่งไม่มีปัญหาเลยค่ะ วางหนังสือลงบนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ เตรียมมือ ถือกระดาษไม่ให้ลมพัดลมปลิว อ่า เดี๋ยวนะคะ มาเริ่มใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อครูวลัยพร นามสกุลพ่วงพี เป็นคุณครูประจำชั้น ป ห้าทับสาม วันนี้จะมาอ่านเรื่องย่อของบทละครนอกเรื่องสังทอง ก่อนถึงตอนกำเนิดพระสัง ท้าวยศวิมลเป็นกษัตริย์ครองเมืองยศวิมล มีพระมเหสีสองพระองค์คือ นางจันเทวีและนางจันทาเทวี แต่มีแต่ ถ้านักเรียนอ่านผิดขออภัยค่ะ แต่ไม่มีพระโอรส พระองค์จึงบำเพ็ญศีลบนบานเทพไทยเพื่อขอพระโอรส หลังจากนั้นไม่นานทรงสุบินว่าพระองค์ฉวยพระอาทิตย์ไว้ได้ในพระหัตถ์ขวา ส่วนพระหัตถ์ซ้ายคว้าได้ดาว โหรทำนายพระมเหสีทั้งสองพระองค์จะทรงมีครรภ์ นางจันเทวี พระมเหสีฝ่ายขวา จะให้กำเนิดพระโอรสผู้มีบุญญาธิการ ส่วนนางจันทาเทวี พระมเหสีฝ่ายซ้าย จะให้กำเนิดพระธิดา ต่อมานางจันเทวีประสูติพระโอรส แต่เป็นหอยสัง เนื่องจากกรรมเก่า นางจันทาเทวีทรงมีจิตริษยา จึงติดสินบนโหรให้ทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ท้าวยศวิมลทรงหลงเชื่อจึงขับไล่นางจันเทวีและหอยสังออกจากเมือง ขอบคุณค่ะ แค่นี้เองค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนจะซ้อมอ่านก่อนที่จะมาอัดคลิปก่อนได้เลย แล้วนักเรียนก็จะอ่านได้นะคะ อ่ะ และทีนี้มีคำเตือนนิดนึงนะลูกนะ ผู้ชาย ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็คงไม่มีผู้หญิงคนไหนถอดเสื้อ ผู้ชายนะลูกนะ เข้าใจว่าหนูอยู่บ้านหนูเรียนชิลได้ แต่ว่าอันนี้อัดคลิปขออนุญาตเป็นทางการ ไม่ต้องถึงกับเอาเสื้อนักเรียนมาใส่นะคะ เอาเสื้อผ้าที่สามารถปกปิดร่างกายของเราให้ดูสุภาพนะคะ มาสวมใส่ให้เรียบร้อย เผ้าผมอะไรนะคะ ก็หวีเสยให้มันเรียบร้อย และผู้หญิงบ่อยครั้งที่คุณครูเคยเห็นคลิปนะคะ ชอบปล่อยผมสยายผม อ่า แล้วก็ พยายาม <laughs> ไม่สวมใส่ชุดนอนนะลูกนะ อ่ะ อาจจะไม่ใช่ชุดนอนก็ได้ อาจจะเป็นชุดอยู่ที่บ้านดูเรียบร้อยสักหน่อยนึงนะ ผู้หญิงต้อง ต้องให้ดูดีนะ ถึงจะเป็นคนสวยสะอาดพร้อมด้วยหน้าตาและความรู้นะคะ แล้วมัดผมรวบผมให้เรียบร้อย จะทาแป้งทาหน้าให้ขาวผ่อง อย่าให้มันเหมือนครูนะคะ พอดีครูอัดในตอนเย็นนะคะ ก็เลยเหนื่อย อาจจะมีแสงความร้อนอะไรให้เหงื่อออกนิดนึงหน้ามันแผลบเลยนะคะ อ่ะละค่ะ ครูคิดว่านักเรียนของครูป ห้าทับสามน่ารักทำได้อยู่แล้วนะคะ ฝึกหน่อยนะลูกนะ ครูอยากให้ส่ง paper หรือว่าสมุดหนังสือมาเยอะยังไงก็ขอให้อัดคลิป อ่ะสัปดาห์นี้ครูขอยี่สิบ ยี่สิบคลิป up เลยอะถ้ายี่สิบคลิปนี่หมายถึงยี่สิบคนนะคะ ขึ้นไป เพราะว่าพักหลังเนี่ยมากสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าคน ห้องเราสามารถเข้าเรียนได้ตอนนี้สามสิบสี่คนแล้วนะ ยินดีต้อนรับต้นกล้าด้วยนะคะ ต้นกล้าสามารถ เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราได้แล้วด้วยนะลูกนะ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ฝากไปยังผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยรบกวนนะคะ ท่านเป็นครูคนแรกของลูก แต่ท่านอาจจะไม่ได้เรียนมาเฉพาะเรื่องเฉพาะทางแบบครู แต่ยังไงท่านก็ยอดเยี่ยมมากที่สามารถถ่ายทอดหรือมอบหมายงานให้กับลูกๆของท่านแทนครูวลัยพรนะคะ ครูไม่ได้ว่าท่านเลย ถ้าท่าน ครูไม่เคยว่าไม่เคยดุท่านนะคะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน หรือเด็กในความปกครองของตนเองอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมีมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยเห็นใจนะคะ แต่ แต่เราจะหนีสิ่งที่เราเผชิญอยู่ตรงหน้านี้ไม่ได้นะลูกๆนะนะคะ ผู้ปกครองอันนี้เราเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะขออนุญาตฝากความในใจถึงกันฝากความห่วงใยถึงกันในคลิปของนักเรียนแล้วกัน เพราะอย่างน้อยครูก็ได้เจอนักเรียนเยอะกว่าในคาบอื่นๆนะคะ ก็ยังไงก็ ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะคะ ทั้งผู้ปกครองที่จะต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ ต้องเซฟตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าเผลอเลอนะคะ เพราะว่าพอเราพลาดแล้วทุกอย่างก็จะแบบ อื้ออึง ทำอะไรไม่ถูกหลายๆคนที่ส่งข่าวมาให้ครูนะคะ พอครูรับทราบปัญหานี้ก็เห็นใจกันทุกคน นะคะ แล้วคิดว่า เอ่อจะต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหลีกหนีปัญหานี้ไม่ได้เลย ใครที่กำลังหนีหรือหยุดนิ่งอยู่ไม่ไม่พยายามให้ลูกหรือพูดถึงตัวนักเรียนที่นักเรียนไม่พยายามเข้ามาเรียนให้ทันคนอื่นเนี่ย คิดใหม่ได้แล้วนะคะว่าโลกเวลาไม่รอเรา นะคะ เชื้อโรคก็ไม่รอเราเหมือนกัน มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดหรืออย่าหนีปัญหา เราเผชิญหน้าโดยวิธีการอื่นๆนะคะ ที่ปลอดภัยนั่นก็คือเราต้องเรียนแบบวิธีใหม่ ถ้าเทอมนี้เรา on hand อยู่ ครูอยากพบเจอหน้านักเรียน นะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหรือ วิชาสักหนึ่งวิชาแบบออนไลน์อะค่ะ นะคะ ถ้าผู้ปกครองคิดว่าท่านมีความพร้อมที่จะให้ลูกออนไลน์ได้ ลองลองแบบว่าลงความคิดเห็นหรือลองติดตองเสนอข้อคิดเห็นมาซิว่าจะพร้อมให้ครูออนไลน์เวลาไหน มันไม่จำเป็นเฉพาะเวลากลางวันก็ได้อะถ้าออนไลน์ผู้ปกครองกลับจากทำงานทุ่มสองทุ่มอะครูจะสอนให้หนึ่งชั่วโมง เอาเลือกมาเลยว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยหรือสังคม ลอง test สักวิชาหนึ่งแบบออนไลน์ นะคะ แล้วดูซิว่าลูกเราจะทำได้ไหมนะคะ อันนี้ก็ฝากบอกไว้เลย new normal เราหนีไม่ได้ เราต้องเผชิญ และเราต้องพัฒนาตัวเราค่ะ อย่างครูก็เหมือนกัน เอาจริงๆ ครูก็ใช้สื่อพวกนี้ไม่เป็นหรอก แต่พอมันเผชิญปัญหาแบบนี้ มันบังคับให้เราต้องทำให้ได้ เพื่อการสื่อสารที่ รวดเร็วนะคะเอาละค่ะ ขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ลองฝึกอ่านด้วยตนเอง ฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟัง หรือฝึก อัดคลิปหน้ากระจกให้กระจกเป็นคลิปสะท้อนให้เราดูก็ได้นะคะ หรือลองอัดคลิปสำรองดู ถ้าผ่านหลายๆคลิป ถ้าคลิปไหนผ่านเลือกคลิปนั้นมาลงให้ครูนะคะ เอาละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆ